ผมว่าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลรอบหน้าเป็นไปยากมาก
ผู้นำรุ่น3 ก็
ถ้าเป็นแบบทรงนี้นะยกเว้นแต่มีการ rebrand พรรคใหม่ปฏิรูปพรรคครั้งยิ่งใหญ่เปลี่ยนทรงพรรคซึ่งผมแนะนำได้ถ้าเบื่ออยากจะให้ฟังจริงแต่ผมคิดว่าก้าวไกลในที่สุดเนี่ยโอกาสโดนไม่โดนยุบเนี่ยน้อยมากๆผมพูดว่า 99.9% โดนยุบ
ผู้นำรุ่น3ถ้ามองไปในก้าวไกลอาจารย์ก็ยังไม่คิดว่าจะมีแรงดึงดูดเท่ากับคุณพิธา
คือที่ผ่านมาเนี่ย ก็คิดว่าพิธา perform ดีนะครับคือเป็นคนที่เหมาะสมในการทำหน้าที่แล้วก็อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ของความรู้สึกของคนหลายคนว่าคุณพิธาทำได้ดีกว่าที่คิดนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาทำได้ดีกว่าที่คิด และก็ก้าวไกลแบบคุณพิธาเนี่ยโอกาสที่จะคนรุ่นต่อไปสมมติเอาไอติมมา ผมว่าอายุอานามไม่สำคัญที่สุดก็จริงแต่หลายอย่างมาด้วยเวลาชีวิต แล้วก็นอกจากคุณไอติมแล้วจะมีอีกกี่คนล่ะครับที่รอดมาจากการยุบ 44 คนที่จะโดนตัดสิทธิ์เนี่ยจะโดนกี่คนถ้าโดนเต็มแม็กก็ยิ่งหนักถ้าโดนบางระดับ ว่ากี่ระดับชั้นก็ตามไอ้ที่เหลืออยู่อ่ะจะมีกำลังผู้นำผู้นำไม่ได้งอกวันเดียวนะครับ มันใช้เวลานะครับมันต้องมีเวลาผมคิดว่าแถว3เนี่ยลวนเลเลยครับถ้ามีการยุบพรรครอบนี้เนี่ยครับต้องใจดีสู้เสือก็ต้องพยายามไปหาคนมาให้ได้มากที่สุดใช้คนเท่าที่มีและคนที่ถอยออกไปก็อยู่ข้างหลังช่วยแต่ผมคิดว่าพรรคจะอ่อนลงความรู้สึกประชาชนเห็นใจขึ้นในหลายหลายส่วนแต่ผมคิดว่าพรรคจะอ่อนลงในเชิงการบริหารจัดการ และก็อย่างที่คิดนะครับบังเอิญโชคดีที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล ถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลและเป็นสภาพแบบที่เห็นมานะไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่แล้วก็ตามถึงรุ่นสมัยใหม่ที่กำลังจะมาผมคิดว่าจะบริหารจัดการยังไม่มีชั่วโมงบินโอกาสจะพลาดจะเยอะแล้วก็จะทำให้อนาคตพรรคก้าวไกลเบาลงเยอะถ้ารีบไปเป็นรัฐบาลเพราะตัวเอง
เสียแต้มไปแล้ว
คือบริหารจะไม่ได้อย่างที่ตัวเองคาดฝันน่ะคือการที่พูดในสภาการพูดเข้มการวิพากษ์การคิดการเสนออะไรเนี่ยดีแต่อย่าลืมว่าคนของก้าวไกลส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ที่ทำงานชิ้นแรกในชีวิตเป็นไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก่อนมากนักจนก้อนใหญ่ๆนะครับเขาเรียก ว่าเป็นคนที่ทำงานแรกในชีวิต ฉะนั้น ผมไม่ได้ดูถูกนะครับผมเพียงแต่อยากผมให้เกียรตินะครับผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมคิดว่ามากับเวลาชีวิต อยู่ดีๆสมัยก่อนคุณสมัครบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เอาคุณอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นมะม่วงบ่มแก๊สนะครั้งนี้เนี่ยยังไม่ทันเป็นลูกมะม่วงเลย
คุณอภิสิทธิ์อย่างน้อยแกก็เป็นสสตั้งแต่ 2535 นะอาจารย์
ใช่แกเป็นมะม่วงมาแล้วอ่ะฉะนั้นผมจึงคิดว่าโอกาสที่เราจะเห็นว่าโอ้โหแถว3แถว4แถว5จะเข้มแข็งจะไปหาคนที่ไหนครับประเทศไทยไม่ได้มีคนเหลือเต็มใจมาอาสาบ้านเมืองเยอะขนาดนั้น